กูร้องให้ผัวกูฟัง
สวัสดีครับ
ร้องไอ้ผู้ใหญ่สายันนี่นะ
พบกับช่องเก้มสกาวเดือนลำ
แม่น
โอ้ขาโกแดง
เพลิน OFFiCIAL ค่ะ
โอ้หักบ่รักเมีย
แต่นี่เดี๋ยวนี้นั่นคือศิลปินนักร้องเต็มแล้วเห็นบอกออกมาร้องเพลงหนึ่งสามคนสี่คน
เต็มแล้ว โอ้กูไปดอกสัตว์
หนักเดี๋ยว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 ยังขาดอีกอยู่ตำแหน่งหนึ่งอยู่
ขาดหยังอีก
ฮะแม่ง เจ้าอ่ะ
ห้าร้อยติดเพิง
แม่
เจ้าแม่นตัวกูคักเนาะหาบาทกับว่าห้าร้อยปอบกินสี่คน
คอยเห็นยังสิล่ะย่ำคนตายคือกันเอาใส่มือกันคอยให้เจ้าหาแสนเด้อ
เห็นว่ากูเท่ากระไดว่าห้าร้อยวะนี่
นี่ นี่ นี่คือกันละนี่ไปให้เจ้าหาแสนเด้อซื้อที่ซื้อทางหมดเลย
ได้ล่ะ บอกโอ้ยนี่ล่ะ
นี่จังแมน
นี่
อืม
เห็นบ่เด็กน้อยบ้านนี่กูจะควบผู้ยังบ่อายติเด็กผู้ใหญ่ บ่อายเด็กน้อยติ
เดี๋ยวพันนันต่อเดี๋ยวนี้ขาดอย่างหนึ่ง
ขาดใด
ขาดผู้ภาค
ขาดผู้ภาค
เออ
นี่แหละผู้ใหญ่สายันปล่อยกูดีดี
ปล่อยวางไหน
อีภาค
อันนั้นคำปล่อยขาดคนภาคเรื่องภาคนิทานเนี่ยครับ
โอ้โอ้คนภาค
ต้อง เออภาคนิทานเรื่องไม่น่าสุดนี่ใช่ไหมเอาอยากได้คนเสียงใหญ่ๆครับ
เสียงใหญ่ๆ
ภาคแบบเสียงใหญ่ๆ
หวัดดีพี่น้องจ่ายน เป็นไงกันบ้างฮะ ได้กันยังเงินหมื่นได้กันหมดหรือยัง ครบกันทุกคนหรือยัง บอกแล้วให้ทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนบอกไม่เชื่อเดี๋ยวว่าทุบไปโพเดียมเดี๋ยวมัน
อย่าเอาเรื่องนี้ข่อยซ้ำใจ
เนี่ย
ข่อยไปลงทะเบียนตะกอนหมูเกินหกถุงปั๊บข่อยลงเลย
จะมา
ดิจิตอล
จะมาว่าดอกกูรู้ตัวอยู่
บัตรหอดย่ามมามาว่าสันไปให้ผู้มีบัตร
เอาไว้ได้รับบ่นี่
นะ
รับไป
ขอฟังเสียงไหมครับเสียงแบบหนังแบบภาคเรื่องภาคภาคหนังภาคละครพอสาวน้อยแม็กกำลังสิสั่งหนังพร้อมครับหนังเรื่องขายอ้อครับ
เรื่องใครอ้อ
เปิดป้ายเปิดปฐมฤกษ์บวงสรวงวันที่สิบเอ็ดธันวา
ขันสร้างค่ายอ้อแล้วเรื่องต่อไปก็สร้างต่ออีก
เรื่องหยังครับ
ค่ายเข่า กำลังสีเกี่ยวนี่
นั่นแหละเอาต้องการค้นภาคครับต้องการที่จะไปใส่เอฟเฟกต์ครับ
ก็จะมันหลายเรื่องเว้ยว่าสิรับก็ได้
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดย ทัมมัส
โอ้คือคือคือ
ณลุ่มน้ำอเมซอน
อะ
ประเทศแอฟริกาใต้
โอ้
ยังมีกอริลลาอยู่ฝูงหนึ่งซึ่งทำมาหากินอยู่ตามภาษาของกอริลลา
เขาจะทำมาหากินของเขา
ในฤดูกาลผสมพันธุ์ย่างเข้าหน้าหนาว ตัวผู้จะเสาะหาแสวงหาตัวเมียเพื่อมาผสมพันธุ์
โอ้
แล้วก็หากินอยู่ตามภาษาของมัน ไม่ว่าจะเป็นผลไม้รากไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่กินได้
เขาจะเอาชีวิตรอดเลยครับ
กอริลลากลุ่มนี้จะไม่มีพิษมีภัยกับมนุษย์จะเป็นเพื่อนกับสิ่งแวดล้อม
เอาเอา
เฮ้ยมีเสียงอันนี้
พ่อแหลม
เอ้า โอ้ยเนาะ
นายสมบัติพิลาจันทร์
พ่อแหลมเลย
หรือแหลมทองการแพทย์
ชื่อจริงชื่อสมบัติพิลาจันทร์
เกิดวันที่ห้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
ไหวเขา
สิริอายุห้า เจ็ดสิบห้าปี ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ เขาเป็นคนที่รักลูกรักเมียรักครอบครัวรักเพื่อนฝูงเป็นที่รักใคร่ของบรรดา ญาติญาติทุกๆคน และเขาจะชอบเล่นบั้งไฟ เดินสายจุดบั้งไฟทั่วประเทศ ขึ้นบ้างสู้บ้างแตกบ้าง เสียบ้างเขาไม่ได้ซีเรียส บางทีเขายินเสียงพลุเขาก็ตื่นนึกว่าบั้งไฟ
ห่วย
โอ้ย
แหลม แหลม
แม่มึงเอ้ย
เนี่ย
กูวันได้ป่วยได้ไข้อยู่จะไหนจะมาอ่านประวัติหาสแตกจัง หมอ พ่อแม่มึงที่บอกกูสอนเนี่ยฮะ
เอาบทมันมาจังสี่แหลมบทมาจังสี่เล่นน้ำกันที่ลาแหลม
มันมานาเสียมาเล่นจังซี่หรอก
อ่านไว้ตอนนี้มันบ่เป็นยังไงแหละย่ำตายอีหลีจะได้บ่ต้องอ่าน
มันเป็นเรื่อง เรื่องยามที่ไม่ดีเข้าใจบ่
มันบ่ดีหมองใดแหลมมันบ่ดีหมองใดเอา
มันบ่ดีหรอกอ่านประวัติอ่ะ
มันบ่ตายง่ายดอกเมื่อน่ะเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบห้าปีกูไล่ไปแล้วเจ็ดสิบห้านั่นอยู่ได้อีกสองปี
ไว้ อืมบ่เล่าสิพูดอ่ะเดี๋ยวนี้เจ้าภาพจ้างคนปีเจ็ดสามพูดอ่ะ
เนี่ย
เออเล่าสิอยู่
สองปีกูก็ว่าตายสองปีก็ว่าตาย
เล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน
กูจะตายเพราะ
อ๋อเจ้ามาถึงแล้วเหรอหงอคง เจ้าไปไหนมาหงอคงเจ้าลงมาหาข้าเดี๋ยวนี้เลย รีบลงมา
ตี
เอาขึ้นมาเลยนะ
ตีหน้าผากได้ดิ
ลงมาลงมาลงมา ลงมาได้เห็นมา เดี๋ยวกูไปเอาบันไดลิงให้
ไม่หายากกูนี่บันไดเลี่ยง
ว้าเอ้ย
เชี่ยเชี่ยบันไดเลี่ยงหายากกระซุ่มเลย
เอากูลองดู ตีหน้าผากคนมาเนี่ย
ขึ้นไปเห็นหนังกันอ่ะ
ขึ้นไปหาที่แตกอย่างขึ้นไปแล้วก็ลงมาได้
เอาเขาบอก
เอาละพี่น้องลิงแค้นบักกะเบา เอาละแค่ลิง แน่ อย่าไปทำนิสัยลิงใส่คน
ทุนแม่พ่อทุนไปเผาบอก
อันเขาเล่นน้ำกับไปว่าเขาได้เดี๋ยวนี้อาจารย์นักดนตรี
แม่
เออ
เป็นกูเป็นของเล่นครับเนาะ เบิดวงเล่นเอากูมาเล่นอย่างเดียว
โอ้ยแหลมเว้ยแหลมมึงหูเจ้าของละไป ตั้งแต่น้อยจนใหญ่หากินย้อนเล่นตลก
กูสิบอกเด้อ
เป็นหยัง
นับแต่มื้อนี้เป็นไต้โปน
ต้นไป
อย่าเอามาเล่นแบบสิอย่าเอามาเล่นแบบสิตีหน้าผากเลยอ่ะมึงนั่งว่าแม่มึงยังหาจะแตกยัง
ตีนะ ตีนะกูก็ตีขึ้นอ่ะ
แน่ หมอ พอได้บพอ
เรียกอีหลีจิตเดี๋ยวนี้เรียกว่า
พอดิ
มันบ่ดี
พอดิพอดิ
มา
ยกใส่กูสองเทื่อหรอ
จับมันไว้ จับมันไว้ดู
จับไว้ให้หยังจับไว้ให้หยัง
กูสิหนี จังไหน มันบ่เอามาเล่นจังซี่
มอดไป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 
มันคนละเรื่องอันนี้หน้าเวที
เพิ่นมาแต่อื่นแต่ไก่มาแต่ชุมแพก็มีมาแต่ผู้เวียงก็มีมาหลายหม่องหลายแก่เพิ่นสิมาเสพความสุขจาก ศิลปินทุกๆคน
เออ
เจ้ามาเอานิสัยส่วนตัวเฮ็ดแบบนี้นะเวทีมันแมนบ่เนี่ยแหลม
พอมึงสิมีความสุข
อย่ามาสิ
พอมึงสิมีความสุขย้อนคนตาย มันเป็นงานโศกงานเศร้า
เศร้ายัง
มันไม่ดีมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี
เอาแม่ เอาแม่ โอ้ คักเนาะ
เออ มื่นมื่นกี่ตกบ้านหวยแค้นบ่บะเนี่ย
เย้ย ลูกอีหนุ่ย
เอา บ้าสิ
แม่มึงตีเมีย
มันใช่นุ่ยเมียเราเนี่ยนั่นน่ะ
เมียกู
เนี่ยอะไรไปคุ้มดูดนมเขาอยู่
โอ้ยกระสั้นมึงก็ลูกอีเตยกันล่ะ
แน่
นั่น ลูกจะได้เมียกูตัว
อย่าเอามาเล่นเอาขันจัน
แม่เนี่ยมันก็ดูดนมเขา
ขันจันสันมีหนามันไผเสด็จ
ไป
อุ้ยพ่อเศร้า ฮะ
มาแต่ชุมแพ
ไปไปบอกน้ำเย่ซะน่ะ
เว้าแล้วเว้ากันแล้ว
อันนี้ก็ มาแต่ใกล้กัน
ขอน้ำตามดแดง
น้ำตาลมดแดงไปหมด
อ่า
มาแต่
ความหวังนั่งน้ำตา
ส่วนตอนนี้มีแต่น้ำตามดงามเดี๋ยวข้างถาครับ
ไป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 
เอากูจินนะ
มาหาสัตว์
มึงมึงกูกับมึง
อีหลัง
บ่หูจักกันได้ต่อไปมึงจะไปเรียนกับกูได้
เมื่อเอิญเจ้าไม่ต้องออกมาเอาอีเวอร์มาแทนกูมาเล่นด้วยกันหลังฉากนี่
เสียใจ
เจ้า
เท่าทุกคนเลยนี่ดูดิแม่มาพอแล้วมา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 
ว่าเขาไปยังหูจะคว่ำไหม
มันก็มัน เอา มันขาดตอนพอมามามา
ไปที่กับมือมันตกมาหาพ่อหาแม่
กูบอกมันเศร้าแต่จะเอามาให้ยังกันนะ เออมาพอมามาเรียนไหนจังหวัดนั่นนี่
มัน มันตกงานดอกไฟทีเดียวเนี่ย
เจ้าอยู่ทำไฟมามาเรียนไม่ยังเจ้านั่นน่ะ
ปี
โอ้ยปียังก็เป็นยังสั่นปะเนี่ย
ปีพระพิมาใน
เอาเรียนพระไพ่มานี่
แมว
ว้ายผู้มีอาวุธวิเศษตัวนี่แม่เป้าเข้าไปเห็นในคนหลงไหลเห็นในคนซาคนลึกอันนี้แล้ว
เอ้ย เป้าขึ้นผู้สาวสลบไปแล้ว
นี่นะ
ปีนสิเพิ่งเวอร์เวอร์
ข่อยอยากเห็นข่อยอยากเห็น
เห็นที่เป้าให้พัก
เออเป่าให้ฟังจักบาทได้ไหม
พอ แค่เงินสองหมื่น
เป็นอย่างนี้มาหาอย่างเลยนี่
เอา
หาหมองเงินไปเอาเป่าปีจักบาทเออเป่าเป่าเป่า
นี่แหละ เอาเสียงปีมากเลย
ผมว่าหาอย่างนี้เป่ามีหน้าที่เป่าไหม เอา
โอ้ยเหลือใจ
เสียใจอย่างบัดนี้
แม่มึงตายบ่
ว่าจะไปเข้าห้องน้ำโรงเรียน เออคุณครูผ่อนไปลองห้องน้ำนี้จากเบิร์ด โอ้ยเหลียใจคักกว่าเก่า
เหลือใจอย่าง
ออกตามบัตรบ่ไหล
คือมีหนองใหญ่อยู่
น้องใหญ่ก็เป็นอย่างเนาะ น้ำคุณก็ยังหีหมาดิ
โอ้ไปแล้ว
นี่มามันคุณบ่
อันนี้ก็แจ้งว่าเขาสิตั้งห้านใจ สาดละมาแต่มาท่านได้บายผุน หมอลำแล้วหมอลำแล้วรถติดลมอยู่ซุปปูซาละจ้องอยู่ว่าสัน เห็นบ่ละหมอลำบาดนี้ เห็นไป เห็นแล้วเข้าไปดอกบาด
แน่
จะไปจอดจอด
มามามา
เหลือ เหลือใจคักกว่าเก่า
เสียใจอย่างอีก
เหลือใจสุดเจ้าของเลยมันจอมโพด
สุดอย่าง
พ่อด่าพ่อด่าหักลูกน้องว่าทอกัน
จะได้ยังวางสั่น
ตัดสุดในร่างเอกมาสั่นเป็นตัดสุดงาม มาตลกโอเชียมันใส่
เอาหัวหน้าเพิ่นกัน เพิ่นบ่ได้หักพิกเด้อล่ะเพิ่นกันนั่นทุกคนนี่ล่ะมามามายังยัง
มันจะว่าเออ โอ้
เอาคือว่ายังดีๆยังงามๆเลยเด้อนี่
เจ้ากะว่ามันยากได้ง่ายติเดี๋ยวนี้
เอามันก็หักอีหลีตัวล่ะ
มันหักไป
ไปหากินคนเอ้ยมันเป็นกางเกงซะดิ
เอาปล่อยปล่อยว่ามันหักวะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ย
ไม่ยัง
เอาฮะ จะเป็นเบิ้งข้างรถดิเบิ้งหีคน บ่แมันเขาเห็นไข่มดลูกกูหรอติบาทนี่
บ้าที่แม่ยาไม่ยิ่งที่ไม่ใส่ออกสองขาไปไหมวะ
บ่ลูกกับพี่ใคร ก็แม่นแล้ว
มันกับมีใครนั่นล่ะ
เอาเข้าขาเดียวกันเนาะ แม่มันสิบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
ใส่ไงวะบัดนี้
กระชุ่มกระชวย
ปึกคักปึกแน่เนาะ ตั้งว่าตายแค่นี้ว่าตาย
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรที่เคารพ
อำเภอชุมแพ
เอามันก็สิมาชุ่มมือกันติ สิเว้าเด้อ มาเมื่อเว้นแล้วนะ ผิดกันกับข่อยหลายไร่แล้ว
ไม่ยัง
เป็นเจ้าฮอดีแต่เขาพูดลงท่านเหรอ
เอามือมีลงท่านเขาปุ่นดิ
นี่เนาะ
ผู้ใดห่อล่ะ
มันเป็นนี่จีนยางต่อคนหรือไม่สองคนเนี่ย
เพิ่นห่อแบบไหนเอา
ห่อแล้วแล้วเอาหลาเอาขึ้นเมียเอาหลาขึ้นเมียผู้ลูกก็ขึ้นเมียแล้วแหละเอาแม่นี่ถงเอาแม่นี่ถงเจ้าห่อถ่ายแล้วก็จะขึ้นมาเอาไม่แบบว่า พ่อเอาฮอดผักสตอคุณแม่ไหม
พูดใส่ผักสตอพร้อม
ผักสตอกับบ่แซ่บบ่แซ่บจางโจโรยที่หนีหมาขึ้นเนี่ย
คือพ่อแต่เดียวเดียวเนาะเจ้าก็ดี
แต่ปานั้นข่อยก็กินอยู่ว่าสั่นหรอกวะ ไอ้สติมก็คือกันไอ้สติมนั่นน่ะ
เป็นหยังอีก
เป็นยังจะเอามาหน่อยแท้เอานอนไม่ใช่อันนึงนอนแล้วบาดเนี่ย
เพิ่นนอนถ้าเบิ่งหมอลำ
เจ๊ เอ้ยซื้อบัตรเขามานอนเฝ้าหมอลำต้นนี่แม่
เราได้เปรียบเด้มาเบิ่งจะตั้งห้านผลเนาะ
เจ้
ไปกวนพระเจ้า
บัตรหาบัตรหาสิบบาทมาเบิดอำเภอชุมแพบ่ถึงไม่ยังไง
อีเวอร์
ห่วยบวกคนสีบวกคนสีชมพูความผลแล้ว
ความสุขไผความสุขมันไปกวนพระเจ้าอย่าง
เออ พี่ปิ่นทอง พี่ปิ่น
กูเงินน้ำหมดเด้อบัด
เบิ่งจังไดจังว่ากูเป็นปิ้นทอง
ปิ่นทอง
ไอ้
พี่ปิ่น
ปิ้นทอง
มันดี มาหาเมื่อแล้ว
เนี่ยเนี่ยมึงสิวางไหน
แก้วนามา
ไม่ได้เรียนเลี้ยงแก้วนามาเนี่ย
เรียกมาหาตัวเมียแล้วต่อพี่
อันนี้เลี้ยง ผ้าไผ่มานี่เป่าปี
นางลงนี่สิมาเป่าปีเป่าหีอย่างเงี้ย นางลง ถอดหน้ากากออก
เอามันบ่แม่นหน้ากาก หน้าอีหลี
ถอดออก
กูเสียได้มานี่บ่ธรรมดานี่เด้อบุคคลเอาเนี่ยหน้าอีหลีเห็นบ่เนี่ย
เอานายอีหลีเนี่ย
เนี่ยหน้าแท้เนี่ย
นายอีหลีตัวนี้แม่มาเลย
โอ้ ย กูล้นรวยแล้วเด้อบ่ายเนี่ย ปีปีละพังตายได้ละ
มโนลาวาทอนั้นสิโสปีกนกกับหาง
แม่ง
เออ จังมโนลานัง ที่เสินบนลายทางฟ้า
เออ คือว่ามาโนล่า
โอ้ยกูเงินผู้เฒ่ามุนี่หยอกกันบ่เนี่ย
อาชอบแม่มึงเฮ้ย
ผู้ใดล่ะเนี่ย
มึงเป็นตัวหยังล่ะเนี่ย
ฮะ
เป็นตัวหยัง
มโนลาค่ะ
อันนั้นนี่ยังก่อแก้วนาว่า
แก้วนามา
อันนี้มาหน้าโล
มาโนล่า
มาโนลา พี่โทน
นั่น
พี่โทนจับน้องมาได้จริงๆเหรอพี่โทน
อ้าว ไปว่า
ว้าว ว้าว
แม่หยัง
ไข่ลิงมีสามไข่
มาลูกอีตาแม่สิแม่
ไปงั้นก่อน
อีตาแม่
ยังตามไหม
มึงอย่าไปหาทวงผู้นั้นผู้นี้ว่าใครลิงใครนั่น มึงเบิ่งใครมาโนล่านี่เป็นหยัง
ไปเงินผู้เฒ่า
พี่โทน
แสดงว่าเป็นน้ำปีกับคักไปว่า
ว่า
พี่ทนแหม่
ไป
ไม่อยู่ป่าอยู่ดอน
ผู้ใดก่อน
ปีนี่ปีนี่มันภาพแปร
กินแต่
ผู้ใด
กินแต่ผักแต่หญ้าจนหน้าตาคือลิงเนาะพี่เนาะ แต่จังไหนนอเจ้าปักกระเบาสุกละไป
โอ้ยสูก็กินบ่ได้เอาไว้ให้แม่
อันตั้งที่พอ
ฮะ
มันตรงไม่น่าผีเสียสมุทร
โอ้ในในเรื่องนี้มันที่จริงมันปิดผีเสื้อสมุทรมูเจ้าบ่แม่น
คอยว่าถือตู้คอยว่าบ่ถือ
เออ เอาภาค
แม่บอก
ต้องพาให้นางผีเสียสมุทร
ภาคนิทาน
เออแม่แม่แม่
เดี๋ยวนี้กำลังดังต่อวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์
เออ
โอ้
แรงรักพระอภัยมณี
นางยักษ์นะ
นั่งไง
อยากเบิ่งนางยักษ์
นี่แหละผู้ร้องเพลงเนี่ยเอาใส่
อ่า
เอาโอ้ยไม่อย่างวันนี้
อ่า
ไม่เอา
ป้าเสียง
ในขณะข้างนั้น
ป้าเสียงใหญ่โพด
ในขณะข้างนั้น อุ้ยอ่อนละการรถยังไงละการรถ
ในขณะข้างนั้น นางผีเสื้อสมุทรก็ได้เดินทางออกมาตาม โอ้ย อีปอบมึงเลย
ยังไง
ขันมึงขาดมึงก็คือบนอน
ฝนตกนอนมันจะตื่นมันเขาไปปลุกเอา
เข้าไปไหม
เอาไหม
ออกมามันกระชันมาเชงได้ไหมอย่างเอา
เอาข้างไหมข้างไหม
ในขณะข้างนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ได้แล่นออกมาตามหาเพื่อแล่นเข้าไปแล่นเข้าไปแล่นเข้าไปแล้วก็แล่นออกมาใหม่แล่นออกมาใหม่เพื่อติดตามหาแล่นออกมาแล้วก็แล่นเข้าไปแล่น
ถ้ามันแรกไม่เห็นกันเราเดีย
พอแต่ตามนั้นแหละมาเจอพาไพมานี่นางผีเสื้อสมุทรก็เลยกอดเข้าไปยังพาไพมานี่กอดแล้วก็จูบจูบจูบพาไพมานี่จูบลูกครับ
ไม่หยัง ไม่หยัง
โอ้ย
ก็เหม็นแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงอาบน้ำบ่
อ้าว
อาบแล้วอาบแล้ว
ฮะ เขามาเขามาคิดหนังว่าหันนะไหม
แล้วบอกนะ
ในขณะข้างนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ได้โศกเศร้าเสียใจถือปฏิเสธความรักจากพระอภัยมณี โธ่ นางผีเสื้อสมุทรช่างน่าสงสาร นางผีเสื้อสมุทรอะไรรักพระอภัยมณี
แม่แล้ว
ห้องคือทันทีเลยมา
เจ้าที่ไหนนะยาโอเจ้าที่ไหน น้ำตาคอยได้ก่อนเป็นตามน้ำโอ้เอาอีกแล้ว ว่าภาคเนี่ยกันเราเนี่ย มันเมื่อยได้เลยนี่แล้วก็แล่เขาแล่หนอแล้วก็เต้น
จากนี้นำพาบรรดาแฟนๆท่านผู้ชมมาพบกับสามพระเอกหนุ่มน้อยบอยแบนด์
อ้าว
เขาเดินทางมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
สามพระเอกหน่อย
เขาจะเดินทางไปที่เขาเหลียงซาน
เขาเรียกซะ
พูดพูดทั้งหนาคือร้อยมาปานนี้อย่างแต่บัด
ไม่พูดแล้วหาต้องพูดแล้วท่ออุลูดพูดแล้ว
สงสัยลงมาจากอุทยานผู้เวียงมา
บัดนี้เขาก็สิมุ่งหน้าไปตั้งพูดได้ไหมเห็นว่าท่ออุลูดอยู่
ช่ำช่วย เว เขาก็เดินไป
บ่เบิ่งหยังก็ยางก็ได้เนาะ
เอามา อันนี้ก็เลย
เขาเบิ่งตามาตารถเลย
ตาเลีย
โอ้โหอาจารย์ ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอสีชมพูแล้ว
เอา
นั่นแม่มันอยู่หัน
จะไปอย่างอำเภอสีชมพู
ไปตามหาพระไตรปิฎก
ว่าบักห้วยเอ้ยชมพูทวีป
บอกมันแน่
อ้าว ลูกศิษย์
อ่า
หมอคง
โอ้แสดงว่าเดินทางไกลมาป่วยหนักว่าตังซ้ำจัง
หมอคงมาอยู่นี่ได้ยังไง
เออเออเอา
ต่อจากนี้ไป
เออ
เนี่ยเนี่ยเว้ย
ว่า
เอาไปตีแล้วเฮ็ดหยังบัดนี้นี่
เนาะ โอ้เพเวมาบอกอย่าง
ตีมีศีลก็ได้นะตีให้มันดังเขาไม่เขาหมอบนะ
เออ
กูที่สาธิตให้มึง
เอาตามที่ไหนเบิ้งเนี่ย
เอาไม้ขึ้นใกล้ๆ ต้องยังนี่ ลุกขึ้นไม่ยังอีกลุก
น้ำ น้ำตาโห
หมอคง
ทำไม
หลังจากนี้ไป เจ้าต้องไปกับอาจารย์
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป
ข้าไม่ไปเองไม่เกี่ยวคาถา
ข้าไม่ไป
เอาเกี่ยวเด้อ
ไม่ไป
เพียง
ไป ทุกจะไปหยังลูกพวกไปแม่กันนี่แม่
เอา
มันพระสุทนกูแม่ เนี่ย เอา
บ่ได้
หาอย่างเหรอ มีปัญหาอย่าง มา
บ่ได้
บอกกันมีปัญหาอย่าง พระสุทนกูแม่ โอ้ย เอา เอาพระสุทนกูมา
พี่แล้วมาจ้างนะครับ